คำสวยๆวันนี้ขอนำเสนอคำว่า misconstrue มันแปลว่าอะไรคะ มันแปลว่าตีความผิดค่ะ คล้ายๆกับ misunderstand แต่ตีความผิดนี่ก็คือเข้าใจไปผิดความหมายเลยค่ะ คำนี้พลอยได้มาจากหนังสือภาษาอังกฤษที่พลอยอ่านในเวลาว่างค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าตัวละครหลักอ่ะเขาเลิกกับสามีเก่าค่ะ และเขาว่าไม่อยากให้สามีเก่าเข้าใจผิด เพราะว่าแบบเวลาสื่อสารกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวสามีเก่าจะตีความไปว่าเอออยาก return หรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้เข้าใจผิด ดังนั้นเขาก็เลยใช้คำเนี้ย misconstrued I don't want him to misconstrue my action แล้วพลอยก็แบบเฮ้ยคำนี้สวย เดี๋ยวเอามาแชร์ด้วยดีกว่าอ่ะและวันนี้อยากให้ทุกคนเรียนรู้ผ่านประโยคไปด้วยกันนะคะ จะได้เข้าใจจริงๆ ไม่ต้องติดแปลค่ะ เคยเป็นไหมคะที่แบบเราเป็นคนงงๆ เราไม่แน่ใจเลยว่าที่เขาพูดมาเนี่ยเขาติเพื่อก่อหรือเขาอาจเสียดสี <laughs> ภาษาอังกฤษเราพูดแบบนี้ค่ะ I tend to misconstrue his sarcasm as genuine criticism. Genuine criticism คือการวิจารณ์อย่างแบบจริงใจ genuine criticism แต่ sarcasm เนี่ยคือการเสียดสีนะคะสองคำนี้เป็นคำนาม I tend to นะคะ คือเรามักจะทำแบบนี้ I tend to misconstrue ฉันมักจะตีความผิด his sarcasm การเสียดสีของเขา as genuine criticism ว่ามันเป็นการวิจารณ์ที่จริงใจแต่จริงไม่ใช่นะเขาแอบด่าค่ะอ่ะ อีกรอบนึงค่ะ I tend to misconstrue his sarcasm as genuine criticism อีกรอบแบบรัว I tend to misconstrue his sarcasm as genuine criticism เคยเป็นไหมคะ ที่เราแบบเหวี่ยงไปแรงมาก เพราะเราคิดว่าอีกฝ่ายอ่ะไม่สนใจ เพราะเขาไม่ได้ใส่อีโมจิมา อธิบายเหตุการณ์นี้เป็นภาษาอังกฤษคือ It's easy for me to misconstrue the tone of a text message without hearing the person's voice. Misconstrue the tone of a text message ก็คือตีความผิดว่าสรุปเขาด่าหรือเปล่า เขาพูดแรงหรือเปล่า เขาไม่ใส่อีโมจิมาไง ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาแบบคิดยังไงกับฉัน ฉันก็ตีความผิดๆไป It's easy for me to misconstrue the tone of a text message without hearing the person's voice. อีกรอบรัวจุกก่อนนะคะ ถ้าลิ้นแข็งไปกันต่อค่ะ It's easy for me to misconstrue the tone of a text message without hearing the person's voice. โอเค อ่ะ อีกหนึ่งประโยคแล้วกัน เราเลิกกันนานแล้ว แต่แอบไปกดไลค์นิดนึง เออ แต่ไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดนะว่าฉันแอบแบบชอบเขาอีกครั้งหนึ่งไม่ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า I don't want him to misconstrue my intentions. I don't want him to misconstrue my intention. Misconstrue my intention นะคะ ก็คือเข้าใจความตั้งใจของฉันผิดๆเออ คือแบบมันเผลอไปกดเด้อ ไม่ได้แบบตั้งใจแบบว่าจะหวน return หรือเปล่า อย่างงี้ไม่ใช่นะคะ I don't want him to misconstrue my intentions. อีกรอบ I don't want him to misconstrue my intention. คำว่า don't นะคะ ดังๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นคำปฏิเสธ มันมีความหมายมาด้วย I don't want him to misconstrue my intentions.
เย้ แถมทริคนิดนึง เวลาที่เราเจอคำยากๆ เจอคำที่เราไม่ชิน มันก็เหมือนเราเจอเพื่อนใหม่นะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เราชินกับคำคำนี้ ด้วยการเปิดพจนานุกรมดูซิมันมีเสียงอะไรบ้าง ดูซิว่ามันใช้ยังไง ดูฝรั่งใช้ซิว่าเขาใช้แบบไหน เปิดดูสถานการณ์ต่างๆ ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เราชินกับคำคำนี้ และเมื่อเราชินเราจะมั่นใจในการใช้และสื่อสารค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนบ้านเรียนรู้ด้วยนะคะบริบันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ